ก็คงไม่ละทิ้งหน้าที่วิญญาณของนักกฎหมายที่ดี
ทุกครั้งที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจถ้าผมเป็นฝ่ายค้าน
นะครับ ครับ
ผมจะต้อง ลุกขึ้นอภิปรายไม่ไว้วางใจทุกครั้ง
สิ่งที่เป็นรางวัลชีวิตที่ภาคภูมิใจมากก็คือคุณพ่อได้เป็นคุณพ่อดีเด่นใช่ไหมครับ
ทั้งคุณพ่อและคุณแม่เป็นคุณพ่อดีเด่นคุณแม่ดีเด่นและได้ในช่วงที่พวกผมเป็นฝ่ายค้าน
อ๋อ ครับ ครับก็
อำนาจหรืออิทธิพลของการเป็นรัฐบาลไม่เคยเข้าไปแทรกแซง
ครับ ครับ
และก็ผมคิดว่าเขาเปรียบเทียบว่าพ่อผม เรียนจบแค่ป สาม แม่ไม่เคยเรียนหนังสืออ่านไม่ได้เขียนไม่ออก นะเขียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แต่ปรากฏว่าได้เลี้ยงลูกด้วย
อืมเขียนไม่ ครับ ครับ
ความอุตสาหะพยายามและสอนให้ลูกเป็นคนดี
ครับ ท่านก็มีลูกทั้งหมดสามคน
สี่คนครับสามคนนะสามคนฮะ
สี่คนนะครับเอาสามคนลูกชายคนหนึ่งลูกสาวสองคน
ครับ
นะครับครอบครัวมีความสุข
มีความสุขครับ
ครับอยากจะให้ท่านฝากข้อคิดอะไรหนึ่งนาทีสุดท้ายแก่ท่านผู้ชมเชิญเลยครับ
ต้องพยายามสอนลูกว่าหนึ่งเวลาคบค้าสมาคมกับเพื่อนฝูงอย่าให้เพื่อนเสียเปรียบเรานะ
อืม
สองต้องซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่การงานและต่อประชาชน
ครับ
สามใช้ความอดทนและพยายามในสิ่งที่รับผิดชอบให้ได้รับสิ่งที่ดีที่สุด
ครับ ครับ
ที่เรารับผิดชอบอยู่อย่างไรก็ตามนะครับ
ครับ
อยากให้เห็นอกเห็นใจพี่น้องประชาชนผู้ด้อยโอกาส
ครับ เห็นอกเห็นใจพี่น้องประชาชน
นี่คือ ผู้ด้อยโอกาส
ผู้ด้อยโอกาส
เพราะเหตุว่าขณะนี้
แล้วก็ครับ
ส่วนมากมักจะมีการแบ่งแยกประชาชนผู้ด้อยโอกาสกับผู้มีโอกาส
ครับ ครับ
สุดท้ายก็คือเกิดความแตกแยก
ครับ ครับเพราะฉะนั้นอย่าได้ดูถูกดูแคลนอย่าได้แบ่งแยกผู้ด้อยโอกาส
ครับ ครับ
นะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือ เราได้รู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับ อดีตอัยการแล้วก็มาเป็นนักการเมืองลูกคนจนลูกชาวบ้านลูกชาวนาแล้วก็ยังคงทำหน้าที่เป็น นักกฎหมายที่ดีของชาติด้วยจิตแล้วก็ด้วยวิญญาณแล้วก็มีข้อคิดที่ดีๆเราเชื่อว่าสิ่งที่เราได้สนทนากันน่าจะมีประโยชน์และก็มีคุณค่ามากต่อ ท่านเลยทีเดียวนะครับวันนี้รายการคนดีมีสาระนะครับมี อยากจะประกาศเกียรติคุณให้กับท่านถาวรเสนเนียมนะครับว่าเป็น ทนายแผ่นดินสะเทือนจริงๆเลยนะครับเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับจาก
ขอบคุณมากฮะ
จากรายการคนดีมีสาระนะครับ
ขอบคุณมากครับจริงๆแล้วผมทำอะไรได้ไม่มากนัก
ครับขอบคุณครับ ครับ
ขอบคุณมากสำหรับชื่อนี้แล้วก็พยายามจะรักษา
ครับ ขอบคุณครับ
สิ่งที่ดีๆเอาไว้ครับ
ครับขอบคุณครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับลาแล้วครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ